สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาแสดงบทละครพูดเรื่อง
เห็นแก่ลูก
ดิฉัน สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิง Panchita Ruengsunsurat ชั้นม.3/11 เลขที่ 39 รับบทเป็นแม่ละออค่ะ
สวัสดีครับ
ผมเด็กชายธนาแก้วเสือมนครับม.3/11เลขที่25มารับบทเป็นเจ้าพระยาภักดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวีรพัฒน์ ลิ้มโชตินันท์ 3/11เลขที่20รับบทเป็นนายรามครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายพุทธิแผนใหญ่ ชั้นม.3/11เลขที่16รับบทเป็นไอ้คำครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปิยพลนาคนาสุขครับ ชั้นม.3/11เลขที่15ครับ เป็นตากล้องครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงเมธวดีแสงประเสริฐ นักเรียนชั้นม.3/11เลขที่42ค่ะครับทำหน้าที่เป็นผู้พากย์บทของ พระยาภักดีอ่ะ ไอ้คำค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงธนิธาคำนุชนาถนักเรียนชั้นม.3/11เลขที่36รับหน้าที่เป็นผู้พากย์ของแม่ละออกับนายรามค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงธนาพร อุณหวงศา อยู่ชั้นม.3/11เลขที่35ทำหน้าที่เขียนบทค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงวารินีวาเชมชั้นม.3/11เลขที่41รับหน้าที่เป็นคนเขียนบทค่ะ
ขอเชิญรับชมบทละครพูดเรื่องเห็นแก่ลูกได้เลยค่ะ ก๊อกก๊อกก๊อก เอียด
ท่านเจ้าคุณเมื่อไหร่จะกลับ
คงอีกไม่นาน ท่านกลับจากที่ทำงานประมาณ5 โมงเย็น
ถ้าอย่างนั้นฉันคอยอยู่ที่นี่ก็ได้ นายมีอะไรจะทำก็ไปทำเถอะ
ครับ
Action
มีอะไร ขอโทษครับ มีคนมาหาท่านครับ ใครล่ะ เขาอ้างว่าเป็นเพื่อนเก่าของคุณท่าน ผมบอกว่าคุณท่านยังไม่กลับจากที่ทำงาน เขาก็ไม่ยอมกลับ อะเฮม
อ๋อ สวัสดีครับท่านเจ้าคุณ ท่านคงจำผมไม่ได้
ฉันไม่ค่อยแน่ใจดูเหมือนจะจำได้
ก็อย่างนั้นสิครับ คุณท่านร่ำรวยขึ้นจะมาจำคนอย่างผมได้ยังไง
ดูดูไปก็พอจะจำได้ล่ะนายล้ำใช่ไหม
ครับ นายล้ำทิพย์เดชะ
อ้อนั่งก่อนสิ สบายดีไหม
ก็ดีครับ
นายดูโทรมไปมากนะ
ผมก็รู้สึกตัว
ฉันยังไม่ได้พบนายเลยตั้งแต่
จริงครับ15 ปีได้แล้ว
แล้วนายไปทำอะไรล่ะ เห็นหายไปนาน
ผมไปอยู่พิษณุโลกครับ พอพ้นโทษแล้วจะอยู่ดูหน้าเพื่อนฝูงได้ยังไง
ทำมาหากินอะไรที่พิษณุโลก
ผมร่วมหุ้นค้าขายกับเพื่อน2-3 คนด้วยกัน
ค้าอะไร
ขายยาเสพติด
ได้กำไรดีหรอ
ล้มละลายไม่เป็นท่าเลยครับ
ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
โดนตำรวจจับได้เคราะห์ดีไม่ติดคุกไปด้วย
นายมาหาฉันวันนี้มีธุระอะไรหรอ
ผมก็ตั้งใจมาเยี่ยมคุณท่าน อีกอย่างถ้ามีโอกาสจะได้พบแม่ละออบ้าง ผมจะพบแม่ละออสักครั้งได้ไหมครับ
ถ้าจะให้ฉันตอบตามความจริงก็คงต้องตอบว่าถ้าไม่ได้จะดีกว่า
ทำไมครับ
ที่ฉันไม่เต็มใจให้นายพบกับแม่ละออ ก็เพราะแม่ละออเป็นผู้ที่ได้รับความอบรมมาอย่างดีสมควรแก่ผู้มีตระกูล ควรหรือที่แม่ละออจะมารู้จักกับคน
คนขี้คุกขี้ตารางอย่างผมใช่ไหม
ฉันเสียใจที่นายบังคับให้ฉันต้องพูดแบบนี้ นายจะมาพบแม่ละออทำไม
ผมได้ทราบข่าวว่าแม่ละออจะแต่งงาน
ใช่แล้วเห็นจะในเร็วๆนี้ ท่านครับ คุณละออขึ้นบันไดมานี่แล้ว
แหมคุณพ่อวันนี้กลับบ้านเร็วจังนะคะ
พ่อเลิกงานเร็วพ่อเลยรีบกลับบ้าน
นั่นใครคะพ่อ
คนเขามาหาพ่อ
ฉันเป็นเพื่อนเก่าของคุณท่าน ท่านนับถือฉันเหมือนน้อง ถ้าอย่างนั้นฉันก็ต้องนับถือคุณเหมือนคุณอา แล้วคุณพ่อบอกหรือยังเรื่องที่ฉันจะแต่งงาน บอกแล้วฉันยินดีด้วยนะ คุณอาต้องมารดน้ำดิฉันนะคะ ฉันขอคิดดูก่อน แต่ยังไงถึงฉันจะมาอยู่ร่วมงานเธอไม่ได้ ฉันก็ตั้งใจอวยพรให้เธอมีความสุข ดิฉันขอรับพรล่วงหน้าไว้ก่อน คุณพ่อคะช่วยพูดจาเชิญคุณอาให้อยู่ร่วมงานดิฉันหน่อยนะคะ ดิฉันจะเข้าไปในห้องสักหน่อย คุณพ่อกับคุณอาคงอยากคุยกันอย่างผู้ชายผู้ชายสนุกกว่า และนี่ครับ แหวนนี้เป็นของแม่นวล พอถึงวันแต่งงานของแม่ละออ เจ้าคุณโปรดให้แหวนนี้แก่เธอ บอกว่าเป็นของรับไหว้ของผม ส่งมาแทนตัวผม
เอาเถอะ ฉันจะทำตามที่นายต้องการ
ท่านเจ้าคุณอย่าบอกความจริงกับแม่ละออเลย ให้แม่ละออนับถือผมตอนนั้นว่าเป็นพ่อของเธอ และให้เธอนับถือผม อย่างอา ผมลาทีพรุ่งนี้เช้าผมจะกลับพิษณุโลก
เอาเงินไปใช้บ้างสิ
ผมจะไม่ลืมพระคุณท่านจนตายเลยทีเดียว ขอให้เชื่อผมเถอะ
เออ เออ ตั้งใจไว้ให้ดีเถอะ คิดถึงแม่ละออบ้างนะ
ผมจะไม่ลืมลูกได้เลย จะจำหน้าลูกติดตาไปจนวันตายเลยทีเดียว
เอาเถอะ อย่าวิตกกังวลไปเลย แม่ละออน่ะ ฉันคงรัก จะรักคงถนอมเหมือนอย่างเดิม
ท้องทะเลท้องฟ้ามีเพียงแค่เราท่ามกลางหาดทรายขาว แสงดวงดาวพรางพราวประกายสวยงาม ดังบนสวรรค์เปิดทางให้คนอ้างว้างอย่างฉัน บอกความในใจ
บอกว่าขอเชิญรับชม
โอกาส
ขอเชิญรับชมบทละครพูดได้เลยค่ะ แล้วก็ทำท่าแบบว่าชี้ไปทางเนี้ย
ให้แผนทำ
ว่าทั้งหัวใจ
ขอเชิญรับชมอะไรนะ
ขอเชิญรับชมบทละครพูดได้เลยค่ะ
ขอเชิญรับชมบทละครพูดได้เลยค่ะ
พยานคือฟ้าที่
ขอชมบทละครพูดเรื่องเห็นแก่ลูกได้เลยค่ะ แล้วก็สะบัดมือ
ขอเชิญรับชมบทละคร
บทละครพูดเรื่องเห็นแก่ลูกได้เลยค่ะ
อยากฟังจากปากเธอ หากเธอก็รัก เธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกัน แต่เธอ
คนเหรอ
เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูด
กดอัดแล้ว
โอเคมันกด โอ้ย เอาล่ะ
ตอนหลุดตอนหลุด
เร็วๆ
เออเออด้วยอ่ะ
โอเคมึงเก่งมากเร็วค่ะ
แล้วแม่งยังไม่กดปิดเลยนะ
และฉันจะขอ
โอเคนะ
คนนั้นที่ดูแลหัวใจ ไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอ และฉันก็อาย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 เหมือนเธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ ฉันไม่เคยพูดความในใจที่มีกับเธอเลยสักครั้ง เพราะทั้งเขินทั้งกลัวที่จะพูดไป ถ้าปล่อยคืนนี้ผ่านไปเก็บความรักไว้อย่างนั้น ก็คงไม่รู้ว่าใจตรงกัน โอกาสอย่างนี้ ต้องพูดไป ว่าทั้งหัวใจ มีแต่เธอนั้น อยากให้เชื่อกัน พยานคือฟ้าที่เฝ้าดู แล้วเธอคิดอย่างไรเมื่อได้รู้บอกที อยากฟังจากปากเธอ หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่าอาย
ครับผมชื่อเด็กชาย
อาย
ชั้นม.3/11 เลขที่ 15ทำ
ก็พอ โอ้ และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอและฉันก็อาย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 เหมือนเธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ Ooh, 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 yeah, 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 yeah. No, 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 no. หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่าอาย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  ก็พอ โอ้ และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรัก
2 1
ใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอและฉันก็อายอาย
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาแสดงบทละครพูดเรื่อง เห็นแก่ลูก
อายอาย
ดิฉัน
เหมือนเธอ
เด็กหญิงพัชิตาวงศ์พัฒนาพนิชรับบท
แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ
เป็นเอ้ยไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่ อะไรอ่ะ
Yeah, yeah, yeah.